วันนี้จะมาบอกวิธีการติดตั้งไฟ LED แบบเส้นนะครับ ไปชมกันเลย LED เส้นที่ผมเลือกใช้นะครับ ผมก็จะไปซื้อที่ DIY นะครับ ราคา 75 บาทนะครับ หรือใครจะสั่งออนไลน์ Shopee Lazada หรือแอปอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆก็เลือกกันเลยครับ ส่วนใน DIY มีของเลย ในกรณีที่เพื่อนติดท้าย U มาแล้วนะครับ ก็เอา LED ของเรามาวางทาบเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นใช้ดินสอธรรมดาทั่วไปนะครับทำการขีดเส้นนะครับ mark นะครับ ว่าเราจะใช้หินเจียเจาะประมาณไหนเราก็ลากเส้นไปเลยครับ จากนั้นเราก็เล็งเส้นที่เราขีดไว้นะครับ โดยการใช้หินเจียนะครับในการตัด ในส่วนการใช้หินเจียเพื่อนๆก็ระวังนิดนึงนะครับ ระวังสะเก็ดไฟเข้าตานะครับ อย่าลืมหาแว่นตามาใส่นะครับ ไปโอเค เราก็ทำการเจียกันเลยนะครับ แนะนำนิดนึงนะครับ ขั้นตอนการเจียเพื่อนๆต้องใจเย็นสุดๆนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆตัดเลยเส้นหรือว่าตัดเกินเส้นนะครับ มันก็จะเสียไปเลยนะครับทำให้รูมันใหญ่กว่าตัวหลอดไฟจะทำให้ไม่สวยได้นะครับ เมื่อเจียเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ทำการแกะทิ้งไปนะครับ แล้วก็มันจะมีรอยคมเนาะเพราะว่าหินเจียมันทำการกัดไปแล้วเนาะเราก็เอาหินเจียเนี่ยนะครับ ขึ้นมาแต่งตอนนี้คือจะเป็นการเจียเพื่อให้มันเรียบเสมอกันนะฮะก็เจียไปครับ ค่อยๆเล็งค่อยๆเล็มนะครับเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็ใช้ตะไบนะครับทำการลบรอยคมนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการเก็บงานนะฮะก็ในกรณีที่ท้ายยูมันเชื่อมมาแล้วเนาะเราก็ต้องเจาะรูสายไฟเองนะครับ มันจะไม่มีช่องรูสายไฟมาเหมือนท้ายยูที่ยังไม่ได้ติดเนาะเพราะว่าอันนี้เขาเชื่อมปิดรูหมดแล้ว เราก็ใช้สว่านทั่วไปเนี่ยนะครับ เจาะรูนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเคล็ดลับของช่องเราเองนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นเขาอาจจะใช้เชื่อมเหล็กอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็เอาไฟแปะไปแต่เราอะไม่ได้เป็นร้านนะครับ มีแค่หินเจียนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะเชื่อมให้มันสวยงามเหมือนที่ร้านนะฮะผมก็จะใช้กาวเนี่ยครับ เป็นโฟมกาวโฟมนะครับ แห้งไวนะครับทำการฉีดเข้าไปนะครับ ให้มันแน่นนะฮะแล้วเราก็ทำการรอสักพักหนึ่งนะครับ ให้แห้ง ตอนนี้กาวก็แห้งแล้วนะครับ เนื่องจากมันเป็นกาวโฟมเนาะมันก็จะสามารถใช้มีดอะไรเงี้ยตัดแต่งได้นะครับ ผมก็จะตัดแต่งนะครับ ให้ตัวโฟมอ่ะมันต่ำกว่าเหล็ก ที่ผมเจาะนะครับ ประมาณว่าเว้นช่องไว้ให้แปะไฟ LED ได้นะครับ ก็ทำการแต่งสวยงามนิดนึงนะฮะก็มาถึงขั้นตอนการติดไฟ LED นะครับ ผมก็ทำการเอาสายไฟร้อยเข้าไปในรูก่อนนะครับ จากนั้นผมจะใช้น้ำนะครับทำการเช็ดทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้ตัวกาวสองหน้ามันยังไม่ติดไปในทันทีนะครับ มันสามารถที่จะขยับได้นะครับ ก็ทำการเล็งฮะเล็งแล้วก็จัดแต่งแปะไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเสียครับ เพราะว่ามันยังเปียกอยู่เนาะมันยังขยับได้ก็นะฮะตามคลิปเลยครับ เมื่อติดในตำแหน่งที่โอเคแล้วนะครับ เราก็ทำการต่อไฟ ส่วนขั้นตอนการต่อไฟผมอาจจะไม่ได้บอกวิธีนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆตั้งใจจะทำท้ายยูเองแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเพื่อนๆมีความรู้เรื่องช่างอยู่แล้ว เรื่องต่อไฟก็คงจะง่ายอยู่แล้วนะครับ เมื่อต่อไฟเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ ลองเทสนะครับว่าไฟติดตามระบบที่มันควรจะเป็นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็ลงตัวหมดแล้วนะครับ ก็ถึงขั้นตอนการเก็บสีเก็บรอยนะครับ เก็บรอยเปื้อนอะไรทุกอย่างนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปลองไฟกันนะครับ อันนี้เป็นไฟเบรกนะครับ จะเห็นว่าสว่างกว่าไฟปกตินะฮะ ก็เป็นไงบ้างครับ วิธีนี้ถือว่าง่ายไหมครับ หากเพื่อนๆคิดว่ามันง่ายนะครับ แล้วก็ทำเองได้แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพราะว่าผมจะหาวิธีง่ายๆ บ้านๆแบบนี้นะครับ มาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับ บ๊ายบาย